บ้านคือตัวเก็บ ธุรกิจคือตัวหา วันนี้ผมจะทำให้คุณได้รู้ว่า ตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะหาเงินให้คุณได้ยังไง The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณผู้ชัมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ แน่นอนว่าวันนี้นะคะ อยู่กับแอนและก็อาจารย์ธนวันจิระเจริญเวชเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ อาจารย์อุ้ยอุ้ยทำไมวัยรุ่นตกใจ
ตกใจอีกแล้ว
อาจารย์
วันนี้เรามาสตูดิโอก็ต้องแต่งตัวนิดนึง
อ่า อ๋อ
ใช่ไหม
อุ้ยหล่อเป็นโอป้า
วันนี้ อยากจะมามาดูสตูดิโอซึ่งเป็นแบบสไตล์มินิมอลที่แบบ
อ่า
หลายๆคนตอนนี้ขายของออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีแบบธุรกิจที่แบบจะต้องแบบมีสตูดิโอถ่ายรูปสวยๆหรืออะไรเงี้ยก็เลยแต่งตัวมาเพื่อจะมาถ่ายรูป
อืม โอ้อาจารย์ถ่ายด้วยนะวันนี้นะ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวอาจารย์เราต้องแบบว่าแบบไปที่ไหนเราต้องสไตล์นั้นอ่าคราวที่แล้วไปแคมป์มาก็สไตล์แคมป์แคมป์หล่อมาก
อ๋อ อืม อ่า อ่า อย่างนี้เถอะถ้าไปแบบทางน้ำนี่ใส่ชุดว่ายน้ำป่ะ
ถูกต้องอาจารย์ใส่ชูชีพด้วยว้ายอะไรอ่ะอาจารย์เรามาดูฮวงจุ้ยกันก่อนดีกว่าซึ่งจะบอกว่าสตูดิโอแห่งนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โอ้โหมาใช้บริการหรือว่านักศึกษาแถวๆนี้นะอาจารย์มธรรมศาสตร์แถวๆนี้ก็จะมีเยอะมากๆก็จะมาใช้บริการสตูดิโอแห่งนี้ซึ่งเจ้าของสตูดิโอเนี่ยนะคะเขาถ่ายเองด้วยอาจารย์
ครับ อืม ครับ อืม อ่า
มีสตูดิโอของตัวเองแล้วถ่ายทำเองและเขาแบบฝีมือแบบดีมากๆอยู่อยู่แถวๆนี้อาจารย์พอจะเห็นแบบป้ายแบบบริษัทพรระพีอะไรอย่างนี้ไหมคะอ๋ออ๋อ
อืม นี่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 อยู่นี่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 แต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยคือเราพูดถึงตัวการทำธุรกิจของฮวงจุ้ยมาเยอะแล้วถูกไหมแต่ตอนนี้พอดีสถานที่ตรงเนี้ยเป็นร้านอ่าเป็นอ่าสตูดิโอพร้อมกับบ้านอยู่อาศัย
อ๋อเหรอ โอเค ค่ะ ค่ะ ใช่
ซึ่งมันมีโจทย์ของบ้านอยู่อาศัยอยู่นะสิ
ค่ะ
ซึ่งมันจะกลายเป็นว่าของสองสิ่งเนี่ยมันจะสวนทางกันนะ
อืม
อย่างเช่นประตูอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นธุรกิจมีกี่ประตูให้เปิดทุกประตู
ค่ะใช่
แต่ถ้าเป็นบ้านให้มีประตูเดียวถูกไหม
ใช่หน้าบ้านมีประตูเดียว
ซึ่งมันสวนทางกันแต่ตอนนี้สภาพแวดล้อมภายนอกถ้าบอกว่าถ้าเจอทางสามแพร่งถ้าทำธุรกิจอย่างเดียวดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอยู่อาศัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
แต่ตอนนี้ธุรกิจที่นี่ไม่เจอทางสามแพร่ง
อ่า
แต่เจออะไรรู้ไหม
หม้อแปลงไฟ
หม้อแปลงไฟอยู่ติดบ้านเลย
ค่ะ
นี่จุดแรกนะ
ค่ะ
ซึ่งทีมงานก็คงจะเห็นแล้วแล้วก็จะมาเห็นถึงเรื่องหลังคาที่หลังคาเนี่ย
ค่ะ
มันยื่นเลยมาถึงรั้วเขาบอกว่าทำธุรกิจเข้ามาแล้วก็จะกลายเป็นว่าคนนอกที่จะได้ใช้
อืม
แต่จุดสำคัญซึ่งทีมงานทุกคนตอนนี้ไม่มีคนมองเห็นเลย
คืออะไรอาจารย์เดี๋ยวขอแบบว่าแอร์
มองเห็นยังมองเห็นยัง
เดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์อย่าพึ่งนะตรึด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 
สสแกนเร็วสแกนเร็วเห็นยัง
แอร์สิทธิเอกอาจารย์ออสไม่ได้หนูจะต้องหาให้เจอ
เห็นหรือยัง
อาจารย์หาไม่เจอค่ะ
นี่หันหน้าไปทางนี้ นี่เขาเรียกว่าช่องธนูลม
โอ้ ค่ะใช่
ซึ่งช่องนี้อยู่ระหว่างตรงกลางบ้านเลยเห็นไหมบ้านหลังนี้สร้างมาอยู่ตรงกลางกับช่องธนูลม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่องช่องนี้เขาเรียกว่าเป็นช่องธนูลมที่อันตรายมันเหมือนกับเราเนี่ยมีกระแสน้ำวิ่งเข้ามาแล้วเราเอาเรือเราไปขวาง
อืม
แรงแรงน้ำเนี่ยซึ่งเราไม่สามารถไปทนแรงของธรรมชาติได้แน่นอน
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้แหละอันตรายมากสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยตรงเลย
อาจารย์ขาแล้วถ้าสมมติบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสถานประกอบการอย่างเดียวไม่อยู่อาศัยแล้วมีธนู
ส สถานประกอบการอย่างเดียวไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้นอนนิ่งไง
อ่า
ต้องเข้าใจว่าการนอนของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ต้องนอนนิ่งๆอย่างน้อยมี หกถึงแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งตอนที่เรานอนเนี่ยแหละอะไรที่เราจะทำลายเราก็คือตอนที่เรานอนนิ่งๆ
ค่ะ
แต่ถ้าตอนกลางวันอย่างเงี้ยเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะอย่างน้องแอร์ยังกระโดดกันไปกระโดดมาคือไม่อยู่นิ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าการไม่อยู่นิ่งฮวงจุ้ยจะจับไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณนอนนิ่งๆเมื่อไหร่ฮวงจุ้ยจับคุณทันทีเขาบอกว่าถ้าตรงนี้เป็นสถานประกอบการอย่างเดียวไม่อยู่อาศัยไม่เป็นไรตอนนี้สิ่งที่เห็นเรื่องสุขภาพของบ้านหลังนี้ก็คือจะเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดจากธนูลมจะเกิดโรคร้ายจากหม้อแปลงไฟอันนี้อันตรายซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสหรอกครับเพราะว่าในโครงการหมู่บ้านทุกที่จะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะมักจะเจอได้ค่ะ
นะ มันจะไม่มีทางหลบหม้อแปลงไฟหรือจะไปหลบช่องของระหว่างบ้านได้แน่นอนแต่ถ้าเรามองดีๆถ้าน้องแอร์หันไปมองดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านทุกหลังเนี่ยเขาสร้างเป็นระเบียบแถวเดียวกันหมด
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมบ้านหลังนี้ถึงอยู่ตรงกลางไปขวางเขาอย่างนั้น
นั่นน่ะสิคะอาจารย์ทำไมอะคะ
ถูกไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้อะ
เดี๋ยวไปถามเจ้าของกัน
ได้เลยค่ะอาจารย์
อืม
ไปตามหาคุณอุ้มกันดีกว่าอ้าวคุณอุ้ม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะในส่วนของภายนอกอาจารย์ลองอธิบายพี่อุ้มดูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
คือตอนนี้มันเป็นบ้านอยู่อาศัยไปด้วยนะครับพอเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยคุณอุ้มอาจจะไม่ได้สังเกตหรือสังเกตลองสังเกตไปดูหน้าบ้านเราเราจะเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าช่องลมตรงนี้วิ่งมาตรงกลางบ้านเราเลย
อ๋อ
ถ้าอาจารย์จะบอกให้ฟังให้ชัดเจนก็เหมือนกับเรานั่งรถไฟแล้วยื่นมือออกไป
อื
อ๋อ
ม
มันต้านเนาะ
ถ้าไปโดนอะไรปะทะเข้ามาขาดทันที
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้ามันเป็นขบวนเหมือนของเขาเห็นไหมสร้างเรียงกันมาเลยคือเป็นขบวนเดียวกันอันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับจุดที่สองคือหม้อแปลงไฟอยู่ตรงนี้อันนี้คืออันตรายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อ๋อ
ถ้าสถานที่นี้เป็นสถานที่ประกอบการอย่างเดียวจะไม่มีผลแต่ถ้าอยู่อาศัยด้วยก็อาจจะต้องทำการแก้ไขบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ไม่ต้องห่วงผิดได้ต้องแก้ได้ไม่มีอะไรผิดเราแก้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
เริ่มจากแก้อะไรก่อนดีคะอาจารย์
จริงๆแก้ก็แก้พร้อมกันหมดอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อะไรที่มันสะท้อนบ้านเราเจอบ้านเราก็ใช้กระจกไปติดก็ได้น้ำเต้าไปแก้ก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ผมมีทริคสำหรับถ้าสมมติบ้านใครเจอทุกทางเลยหรือเจอมากกว่าสองทางขึ้นไปเจอขวาเจอซ้ายเราก็จะมี
ค่ะ
ของแก้บางอย่าง
ค่ะ
ที่ไว้สำหรับปกป้องเราทั้งบ้านเลย
มันมีวิธีแก้อยู่
ได้ค่ะ
เนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะไหนๆมาเจอตัวแม่ของการถ่ายรูป
อือฮึ
เราเลยมีภารกิจมาให้พี่อุ้ม
ค่ะ
อือฮึ
วันนี้นะคะ เรามีนี่วัตถุมงคลเขาเรียกว่าของมงคลไหมอาจารย์วัตถุได้ไหมวัตถุมงคล
ใช่นี่แหละของมงคลเลย
ค่ะ
นะครับนี
นี่เป็นเห่รียญ
เป็นไงอันนี้เป็นเหรียญนะครับ
อุ้ยสวยอาจารย์
เหรียญอันนี้เนี่ย ไม่ใช่ของที่เอาไว้โชว์นะ
ค่ะ
อันนี้เขาเอาไว้เก็บไว้เฉย
อาจารย์ทำหน้าตาเหมือนแบบว่า เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์อะไรอยู่เลยอาจารย์
อันนี้อันนี้อันนี้เชื่อใช่ไหม
ตอนแรกเชื่อแล้วนะคะอาจารย์
คืออันนี้แหละคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเอาไว้สำหรับแก้ทุกทางของเราเลยมนุษย์เรามีสี่ทิศที่ถูกต้องสี่ทิศที่จำเป็นและสำคัญของเรามีอะไรบ้าง
สี่ทิศเหนือใต้ออกตกค่ะอาจารย์
อ่าอันนี้ถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้แล้วคือจริงๆแล้วสี่ทิศอันนี้คือทิศหลักของมนุษย์เลยแต่ในความเชื่อของคนจีนเขาบอกว่าในสี่ทิศนี้จะมีนักษัตริย์ประจำทิศของเขา
เสือ
อ่าเสือจะประจำอยู่ทางทิศตะวันตกมังกรจะอยู่ทางทิศตะวันออก
ค่ะ
ทิศเหนือจะเป็นเต่าดำ
อืม
นะครับทิศใต้จะเป็นหงแดงหรือหงไฟลักษณะของสี่ทิศนี้เขาจะมีนักษัตริย์ของเขาประจำทิศของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งนักษัตริย์ตัวเนี้ยแหละมันคือความหมายว่าเขาจะมาปกป้องเราทุกทิศเลยซึ่งเราสามารถเอาเหรียญตัวเนี้ยไปฝังตามมุมทิศของเขา
เฮ้ย
แสดงว่าตอนนี้ทุกทิศของเราจะมีนักษัตริย์มาปกป้องไว้หมดแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหม
ดีมากเลยค่ะอาจารย์
อ่า แล้วมีคนมีคนสงสัยอ้าวอาจารย์บอกมีสี่ทิศแล้วเหรียญตรงกลางนี่คืออะไร
นั่นสิคะอาจารย์
เหรียญตรงกลางคือเหรียญที่รวมทั้งสี่ทิศมาอยู่ที่จุดเดียว
ค่ะ
เราจะเอาไว้ที่ศาลเจ้าหรือองค์ตี่จูเอี๊ยะ
ค่ะ อ่า
หรือเอาวางไว้ที่กระถางธูปพระของเราเพื่อดึงข้างหน้าเข้ามาดึงข้างหลังเข้ามาดึงซ้ายเข้ามาดึงขวาเข้ามาเพื่อมารวมอยู่ตรงกลางตรงนี้
ค่ะ อือหื
แสดงว่าอ่าคนนี้ไปทำธุรกิจทางทิศใต้ก็ไปทำมาแล้วเอาความสำเร็จกลับมาที่บ้านหลังนี้ทิศเหนือก็ไปทำมาแล้วก็เอากลับมาเก็บ
อ ค่ะ ค่ะ
นี่ไงความสำเร็จจะมาตกอยู่ที่บ้านเรา
อ่า
นะ
อาจารย์อาจารย์พูดแล้วก่อนที่จะไปถ่ายรูปขอบูชาหน่อยได้ไหม
อยากได้
ไม่ได้
อาจารย์อ๋อไม่ได้เหรอ
ครบเซตเลย
นะอันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะลองให้ทางที่เนี่ยถ่ายเป็นสตูดิโอให้เรา
คะ เอ อน้องอุ้ม
เอ อ
หาวิธีคิดเหรียญมงคลจตุรทิศให้ด้วย
ได้เลย
ว่าจะ present ออกมา
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณอุ้มนะคะ จะถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะกับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ และแน่นอนวันนี้เราอยู่กับอุ้มซ่าสตูดิโอ
อ่ะ
อ่าเมื่อกี้นะคะให้โจทย์ไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะให้พี่อุ้มเนี่ยถ่ายนี่เลย เหรียญมงคลนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญจตุรทิศของอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ถ่ายยังไงให้มันดูมีแบบมีความ cool มีความเท่ ซึ่งเขาบอกว่าพี่อุ้มถนัดมากๆสไตล์สไตล์การถ่ายของเราเป็นไงพี่อุ้ม
ได้ค่ะ จะเป็นสไตล์ของแม่ค้าค่ะที่นำภาพไปใช้ต่อก็จะมีนำภาพอะค่ะไปทำกราฟิกต่อค่ะก็จะใส่
อืม
อืม
แบบตกแต่งตัวหนังสือโปรโมชั่นราคาต่างๆค่ะ
อืม
อ่า โดยที่ของเราเนี่ยเน้นเป็นแบบ minimal clean clean
ใช่ค่ะ
เห็นแบบว่าของชัดๆอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมให้เขาแบบว่าลูกค้าเห็นแล้วจะได้ดึงดูด
ใช่เลยค่ะ
ลองไปดูสิใน TikTok อ่ะ
เอาอีกแล้วนะ
ชัดเลย
เออเป็นยังไงคะ
แบบมินิมอลจริงๆมีการเทน้ำเห็นเห็นเลย
อืม อ่า
คือเทน้ำเองด้วยให้น้ำมันไหลวนแล้วก็มีแพ็กเกจไปวางอยู่
นี่
เคยดูเปล่า
ถ้าคุณผู้ชมนะคะนึกภาพไม่ออกอ่ะไปดูภาพพร้อมกันค่ะนี่คนตัดต่ออยู่ตรงนี้
อืม
ต้องใส่เข้าไปด้วยนะ
อ่า
หลายคนขอเข้ามานะคะ เทคนิคการถ่ายเครื่องประดับค่ะ วันนี้จะมาถ่ายกำไลให้ดูกันนะคะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ กระดาษฉากนะคะ แล้วก็มีแก้วค่ะ เราจะใช้เอฟเฟกต์จากแก้วนะคะ นี่ที่เปล่งประกายตรงนี้แหละค่ะ มาทำเป็นแบบให้ภาพเราดูมีมิติดูมีอะไรอะไรนะคะ ก็อุปกรณ์มีเท่านี้เลยนะคะ เราก็จะได้รูปภาพออกมาค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้ดูนะ
นี่
อืม
ถ้าอย่างนั้นโจทย์ของวันนี้ไออยากรู้ว่าพี่อุ้มพอมันเป็นแบบลักษณะของการเป็นเหรียญเนอะมีความ
ค่ะ
อืม
แบนการถ่ายมันจะต้องเป็นยังไงคะ
คือเริ่มตั้งแต่แสงที่ใช้ค่ะอยากใช้เป็นแสงแข็งจะได้เห็นแสงและเงาจะได้ดูแบบมีแบบมีพลัง
มิติ
อ่
ใช่ค่ะ
อ่ามีมิติ
า
มีมิติมีพลังให้ส่งเสริมกับตัวสินค้าค่ะ
อืม
อ่
อืม
ก็จะมีแท่นตัวนี้ค่ะ
า
อืม
ที่เอามาแบบเหมือนแยกตัวเหรียญออกมาให้ดูเด่นขึ้นค่ะ
อืม
แอช่วยถือไหมเนี่ย
ได้เลยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แกะให้ดีกว่าสงสารเล็บ
ขอบคุณค่ะ
สงสารเล็บ
อ่า
อ่า
อาจารย์กลัวกระเด็นด้วยค่ะ
กลัวเล็บครับ
ได้ค่ะ
เอ
อ่า
พอเขามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะมันก็เหมือนโดดเด่นขึ้นมาใน
๊
เด่นขึ้นมาเลยเห็นไหม
ฉากใช่ค่ะ
อ่าลองเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็น
อื ม
ได้ค่ะ
ภาพนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานของพี่อุ้มจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มุมนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
อื
ขอชมผลงานหน่อยค่
ม
ได้เลยค่ะ
ะ อันนี้โห
อื ม
ก็จะเห็นแบบโลโก้ของแบรนด์ชัดๆเลย
อือหือ
ค่ะ อ่า
โอ้โหไม่ธรรมดา
มันให้ความรู้สึกว่ามันคลีนคลีนนะอาจารย์แอลว่าดูแบบว่า
ใช่ดูสะอาดสะอ้านเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นไงบ้างคะอาจารย์ผลงาน
สุดยอด
อ่า
อืม
โอ้สุดยอด
ค่ะ
ถือว่า
เลยอ่ะ
ใช้ได้เลยอ่ะ
อ่ะถ้าเป็นปกติแล้วอาจารย์เวลาเขาส่งคุกกี้มาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็กินคุกกี้แต่อันเนี้ยเหรียญอันเนี้ย
ใช่ ก็ถ่ายเสร็จแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ก็เอากลับไง
ไอ้
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะอาจารย์
ไม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอาจารย์จะให้ได้ยินได้ยิน
ใช่ไงก็อย่างนี้ไงเขาพอดีเรามาถึงแล้วเราก็เห็นว่าน้องเขาเจอทั้งธนูลม
ใช่ค่ะ
อ่า
ทั้งหม้อแปลงไฟ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะมอบเหรียญอันเนี้ยไว้ให้ที่นี่เลยเป็นของมงคลไว้สำหรับปกป้องคนที่อยู่ที่นี่
อ่า อ่า
นะครับก็คือเหรียญอันนี้เลยทั้งสี่
ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งสี่มุมแล้วก็จะมีเหรียญตรงกลางอันหนึ่งนะไว้ที่หิ้งพระอันนี้อาจารย์มอบไว้ให้เลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอาจารย์ใจดีจังเลยอ่ะ
ก็อันนี้ก็คือของน้องแอร์ที่อาจารย์จะให้แอร์ไง
อ่ะอ้าวเอาคืนมาค่ะพี่อุ้มค่ะหนูก็จะเอาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปบูชาเดี๋ยวหนูไปบูชาเองได้เลยแอร์
ไม่เป็นไรพูดเล่น พูดเล่นเดี๋ยวมีให้อีก
แอร์สิบเอกอาจารย์นะคะเดี๋ยวแอร์บูชาเองค่ะอาจารย์แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นฝีมือของพี่อุ้มแล้วสำหรับใครคนไหนที่สนใจในเรื่องของการให้พี่อุ้มมาถ่ายภาพเนี่ยสามารถเลยติดต่อกันเข้ามาได้เลยมีไอจงไอจีไหมคะ
ได้เลยค่ะ มี ไอ จี ค่ะ อุ้มซ่า underscore official นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ
อืม
แล้ว TikTok ที่อาจารย์เขาดูอะคะชื่ออะไรคะ
อุ้มซ่า underscore studio ค่ะ
อ่า
อ่าก็ไปติดตามกันได้เลย
บอกแล้วอะไรก็ปิดบังอาจารย์ไม่ได้
เอออาจารย์
เห็นหมด
เออ อาจารย์สุดยอดมากๆแต่ว่าพี่อุ้มเอาเป็นว่าทั้งหมดโดยรวมเนี่ยนะเมื่อสักครู่เนี่ยเราดูในส่วนของนอกบ้านมาแล้วเดี๋ยวในส่วนของในบ้านเดี๋ยวให้
ค่ะ
อืม
อาจารย์ดูให้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับไปอยู่กับพวกเรานะคะกับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะเอาล่ะสำหรับเบรกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์นะดูให้พี่อุ้มนะตั้งแต่นี้เลย
ได้เลยค่ะ
หน้าประตูบ้านเลย
ใช่ วันนี้เนี่ยเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเราดูตั้งสถานที่ประกอบการกับบ้านอยู่อาศัยอยู่ในที่เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเราเริ่มต้นจากการเข้าประตูเลยสิ่งสำคัญของเราก็คือประตูบานนี้นะครับประตูบานนี้เขาบอกว่าเป็นด่านหน้า
อ่า ค่ะ
นะอ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ชานพักค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าฮวงจุ้ย
อ๋อค่ะ
นะเพราะอยู่ภายนอกนะครับ
เอาไม่ถูกเลย
นะอาถามอีกทีตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าตี่ลี่ค่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยอาจารย์เอาใหม่อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอาจารย์อีกหนึ่งรอบฮวงจุ้ยก่อนแล้วตี่ลี่
เอ่ออ่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฮวงจุ้ยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ตรงนี้เขาเรียกว่าพรม
อะไรเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยนะตรงนี้เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมภายนอกซึ่งจุดที่เชื่อมระหว่างภายนอกกับภายในตรงนี้เป็นอะไร
ค่ะ ใช่ ตี่ลี่ค่ะอาจารย์
ตรงนี้เย็นอยู่ตรงนี้เขาเปิดแอร์
เอาใช่ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
นะตรงนี้คือภายในเห็นไหมตัวเชื่อมของเขาคือ
ค่ะ
ประตูบานนี้ประตูบานนี้คือด่านแรกอ่ะเดินเข้ามาเลยครับเชิญครับเดินเข้ามา
อ่า
ประตูบานนี้ถ้าให้ดีนะครับจะเป็นประตูบานผลักเข้าจะดีกว่าเพราะว่าประตูบานนี้เนี่ยเป็นด่านแรกที่เราจะกินอาหารเข้ามานะครับแต่พอดีหน้าบ้านเราหันทิศเหนือซึ่งไม่มีลมของธรรมชาติมาช่วยเราก็เลยแนะนำให้ประตูหน้าบ้านตรงนี้เป็นบานผลักเข้าเพราะว่าตัวนี้เราทำธุรกิจด้วยอยู่อาศัยด้วยก็เลยอยากให้ทุกอย่างมาพร้อมกันก็คือดึงมันเข้ามา
ค่ะ อืม
ก็คือเอาประตูเป็นบานผลักเข้านั่นแหละ
อ่า
อ่าพอเดินเข้ามาแล้วครับจุดจุดนี้
อุ้ยเย็นสบายเข้ามาในบ้าน
เป็นไงภายในเย็นยัง
เย็นแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่เย็นของตรงนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ลมของธรรมชาติเพราะว่านี่คือความเย็นที่มาจากแอร์
ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งแอร์ก็วางผิดเพราะว่าตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยแอร์ตัวนี้มันกำลังผลักลมจากภายในบ้านดันออกนอกบ้าน
โอ้ย
อ๋อ
นะครับ แอร์ตัวนี้ถ้าผมแนะนำไปไปได้ให้ไปติดหน้าบ้าน
อ๋อ
วิ่งเข้ามา
โอเค
แสดงว่าทรัพย์จะถูกตกอยู่ที่เราไม่ถูกดันออก
ค่ะ อื
นะ
ม
สองประตูบานนี้เขาเรียกว่าประตูชู้สาวเขาเรียกว่าอยู่ฝั่งซ้ายผู้ชายบ้านนี้มีเสน่ห์แต่พอดีบ้านนี้น้องเขาบอกมาแล้วว่าไม่เคยใช้เลยก็ถือว่าประตูบานนี้ยังไม่ถูกเปิด
ค่ะ อืม
อืม
แต่มันมีโอกาสจะเปิดได้ครับเพราะว่ามันยังเป็นประตูอยู่
ใช่
ค่ะ
วิธีการแก้ทำยังไงครับ
ฉาบปิดไปเลยค่ะอาจารย์
โอ้โหอย่างนั้นลงทุนเยอะ
หาหาหาเอาเหรอคะ
อย่างนั้นลงทุนเยอะ
เอาหาตัวหนีบ
ทำง่ายๆเลยนี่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 เห็นไหมประตูมันเป็นบานเลื่อนแสดงว่าถ้าเราเอาลูกยางอันเล็กๆไปล็อกข้างหลังให้เขาเลื่อนไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
จบแล้วเท่ากับประตูบานนี้ตาย
ค่ะ
ไม่ได้ใช่
ทันที ง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าค่ะอาจารย์อ่าหรือว่าหนูติดสติกเกอร์ได้ไหมคะ
อ่า ไม่ได้
ตรงนี้ไม่มีประตูหนูก็เห็นอย่างนั้นใช้ได้ไหมอาจารย์
ถูกต้องอันนี้ใช้ได้เลยอันนี้ใช้ได้ นะตรงนี้ไม่มีประตูอย่าลืมติดนะ
แก้เคล็ดไงอาจารย์คนเดี๋ยวนี้ชอบทำอะไรกันแบบนี้
แก้เคล็ดหรือเคล็ดหนักกว่าเดิม
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เอาล่ะพอมาถึงต่อมาตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยซึ่งเมื่อกี้สถานประกอบการทุกอย่างเนี่ยเราเห็นหมดแล้วใครเป็นคนทำคนนี้เป็นคนทำคือตอนนี้เบี่ยงเข้าขวาเนี่ยกลายเป็นบ้านเสือทันทีเลย
ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ
ถือว่ากำหนดตายตัวพอเดินเข้ามาเสร็จแล้ว จุดที่เรากำหนดให้ตอนนี้คือจุดนี้ครับ
ค่ะ
ทำธุรกิจเก่งจริงแต่กินไม่เป็นเวลาเลยอยากกินเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นดึกดื่นค่ำคืนตีหนึ่งตีสองตีสามถามที่ส่งแอปพลิเคชันมาถึงที่ที่เพราะว่า step การลงของน้ำมันไหลไปต่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ จริงเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับซึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะอนาคตมันจะ
อืมไม่ไปถึงครัว
เกิดการมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารได้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้
จะบอกว่าเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อสามวันที่แล้วเอ้ยสองวันที่แล้วเนี่ยค่ะเพิ่งออกมาเองค่ะ
อ่า
เรื่องเกี่ยวกับ
กระเพาะค่ะ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ใช่กระเพาะอักเสบค่ะ
อาจารย์เหมือนเหมือนอ่ะรู้อีกแล้ว
จริง
อาจารย์ออสรู้อีกแล้ว
เพิ่งเข้าคืนวันพุธนี่เองค่ะ
อ้าว
โทษนะอาจารย์ไปนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยเหรอคะ
ก็พอดีตอนที่เขาไปอาจารย์นั่งอยู่ข้างๆ
เอา อาจารย์รู้ทุกอย่างเลยอะ
เออนั่นแหละครับคือเนินตัวเนี้ยผมแนะนำให้เอาออกเนาะเนี่ยไอตัวคิ้วตัวนี้อย่างเดียวเองเห็นไหม
อ๋อ
เอาตัวคิ้วนี้ออกแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้คิ้วตัวเนี้ยมีผลดีตรงไหนรู้ไหมทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกไปที่ประตูหลังได้
ค่ะ
กลายเป็นว่าไหลเข้ามาที่ห้องน้ำแต่ห้องน้ำมันหันไปหลังบ้านสิ
ซับ อืม
ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เก็บได้นิดหน่อยความสำเร็จเกิดขึ้นนะอยู่ที่นี่แต่มันไม่เต็มที่เท่าที่ควร
อืม
นะครับกลายเป็นว่าน้ำไหลมาถึงตรงนี้แต่ต่อไปอาจารย์จะให้เอาออกเพื่อให้น้ำไหลมาถึงโซนครัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ พอไหลมาถึงโซนครัวแล้วเราจะเห็นว่าประตูบ้านบานสุดท้ายไม่มีธรณีขวางไปใส่ธรณีขวางไว้อันนี้หยุดการใช้เงินเลย
ค่ะ อืม
แค่นี้เอง
ตอนนี้ใช้เงินเยอะมากค่ะ
ค่ะ
เออตอนนี้หยุดการใช้เงินไม่ได้ต้องหยุดการใช้เงินก่อนใส่ธรณีเข้าไป
อ่า
เห็นไหม นี่คือตัวแก้ทั้งตี่ลี่ทั้งฮวงจุ้ยภายในตัวเดียวกันเลยเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ประกอบการพร้อมกับ ที่อยู่อาศัยไปในตัว เอาล่ะไหนห้องนอนอยู่ไหน
ห้องนอนอยู่นี่ค่ะ
อ้าวเปิด
ก็คือทุกอย่างย้ายมาตรงนี้ค่ะจากที่เคยเป็นห้องนอนใหญ่ตรงนั้นก็เปลี่ยนเป็นสตูดิโอค่ะ
หันหัว
ห้องนอนตรงนี้อยู่โซนหลังเห็นไหม
ค่ะ
อยู่โซนหลังหันมังกรกลายเป็นว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เขารักกันเขาคุยกันด้วยเหตุผลตลอดเพราะเขานอนขวางบ้าน
นี่ค่ะมังกร อืม อืม อ่า
นะแต่อาจารย์เตือนสองสิ่งสิ่งแรกคือใครนอนข้างใน
หนูค่ะ
นั่นคือหลอดไฟ
อ๋อ
นะครับอาการเจ็บปวดอยู่ที่ตรงนี้เอาหลอด
ค่ะ
ค่ะ
ไฟออก
ค่ะ
สอง ประตูบานนี้
เอาชน
ชนมาที่เตียงคนนี้นอน สามีระวังเรื่องอุบัติเหตุและผ่าตัด นะครับเพราะประตูบานนี้ชนมาที่เตียงเขา
อืม
นะ
อืม
ถ้าแก้ปัญหาสองสิ่งนี้ได้ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ดีมาก
ค่ะ
นะครับก็คือกั้นม่านเอาละกันเวลานอนเวลาจะนอนค่อยปิดม่าน นะครับเวลาไม่นอนก็เปิดปกตินะครับตำแหน่งนอนตรงนี้โอเคแล้วนะครับนะครับ
อ่า
จุดหนึ่งที่อยากให้เห็นนะครับก็คือเนี่ยช่องธนูลมที่เราเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
ถ้าอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นชัดเลยเห็นไหม
อืม ค่ะ
นี่คืออันตรายมากๆเลย อือฮึ
อืม
ด้วย
อ่าเอาทีนี้ตอนนี้นะคะอยากจะให้พี่อุ้มนะคะฝากหน่อยดีกว่าอ่าสำหรับใครคนไหนที่สนใจอยากจะให้พี่อุ้มเนี่ยถ่ายแบบหรือว่าถ่ายแพ็กเกจจิ้งให้ติดต่อทางไหนคะ
อืม อือฮึ
ได้ค่ะสามารถติดต่อทาง ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แอท เอ ยู เอ็ม แซด เอ ค่ะหรือว่าติดตาม ไอ จี อุ้มซ่า underscore official ได้เลยนะคะ
นี่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อุ้มมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ช่วงปลดล็อกคำถามธุรกิจ
เคล็ดลับธุรกิจนะครับหลายคนคงจะมีปัญหาเรื่องการทำธุรกิจแล้วทำแล้วทำไมเงินมันรั่วไหลออกไปอยู่ภายนอกหมดเลย
ค่ะ
เราไปดูกันที่หลังคาของตัวบ้านเรานะครับว่าหลังคาของเราเนี้ยได้ยื่นเกินเลยรั้วออกไปหรือเปล่าเลยรั้วเนี่ยแสดงว่าเวลาฝนตกน้ำตัวนี้ไม่ตกในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปตกนอกบ้านแสดงว่าความสำเร็จจะไปตกอยู่ที่คนนอกไม่ใช่คนในบ้าน
นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ตามกันได้เลยนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธนะคะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลขสามสิบสี่ วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยครั้งหน้าธุรกิจอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สนุกจังเลยค่ะปล่อยไง
เขาก็ห่วงด้วยนะ ไม่ให้ด้วย น้องก็ดึงไว้ด้วย
หนูอยากได้
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย